อะไรจามได้ยินไหม เสียงเหมือนคนจาม
เสียงคนกำลังจามหรือว่าไอ
ใช่ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราสองคนก็ มาถึงป่าอีกฟากนะที่เราข้ามเขามา เพื่อเป็นจะมาตามล่าตัวโจรที่มัน ทำร้ายน้องแล้วจะ แต่ดีนะมันมีพวกไอ้เถาวัลย์ใช่ไหม
รากไม้
รากไม้ช่วยเยอะเลย ได้ยินเสียง พี่ครับ
เจอแล้ว
เราเจอตัวมันละ
มันยืนพิงไฟอยู่
มันน่ายืนพิงไฟอยู่เพราะว่าตัวจะเปียกหรือเปล่าคนเดียวเดี๋ยวกูไปรอข้างหน้าดักอีกทางที่มันจะหนี
จากกันขอทาง
ใช่มันจะมีทางที่มันจะหนีทางนี้ที่ผมไปดักฝั่งนู้นแล้วก็ให้ดักฝั่งนี้ มันจะเข้าไป มันต้องหนีทางนี้ทางนี้ทางหนีมันทางนี้ทุกคนใช่ปะ ทางหนีมัน มา เฮ้ยมันจะไปไหนไอ้สัส แทงมันเลย สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราสองคนก็ มาถึงป่าอีกฟากนะที่เราข้ามเขามา เพื่อเป็นจะมาตามล่าตัวโจรที่มัน ทำร้ายน้องแล้วจัดการตัวน้องนะ มา ถึงจุดที่เราต้องปีนผาแล้วทุกคน เดินมาตั้งไกล สุดท้ายต้องมาปีนผาเหมือนเดิมทุกคน ไป ก็ฝากพี่ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วรับกล้องทีนะ นี่เราจะเริ่มเดินทาง ไปต่อ พี่ผมขอถ่ายยาวๆเลยทุกคนนะ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าไอ้โจรคนนี้มันจะแฝงตัวอยู่ที่ไหน มันอาจจะแอบอยู่ละแวกนี้ก็ได้ทุกคน แล้วอาวุธพร้อมไหมใช่ป่ะ อ่ะ ผมโยนกล้องให้เล็กนะทุกคนตามไปขึ้นไป อยู่ข้างบนให้ดีนะ
ขึ้นอยู่ต้นทาง อ่ะเนี่ย
ปลอดภัยใช่ป่ะ
อ่ะ
โคตรสูงเลยวะ
ห่อไปคนนะ เหนื่อยใช้แรงเยอะมากในการปีน
คือแค่ปีนหน้าผาก็แรงหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน บอกเลย แต่ดีนะมันมีพวกไอ้เถาวัลย์ใช่ไหม
รากไม้
รากไม้ช่วยเยอะเลยเราปีนตรงนี้
ให้เกาะ
คน วันตะขาบไม่วันเจอตัวขาบตัวเบลอเลย โอเค
ใช้เวลานาน5 ชั่วโมงกันเดินทางนานมากๆนี่ก็เย็นแล้วนะเย็นนะ
เย็นละ4 โมงกว่า4 โมงละ
3โมง4 โมงแล้ว
เราเดินมาเป็นชั่วโมงดีเรามีอาหารสำรองในกระเป๋ามานะ ไม่งั้นแย่พี่ มา ตะขาบอะทำไมกูเจอตะขาบกูขนลุกเลย
ตัวใหญ่มาก ตัวนั้นจับตัวดีจัดเลย
เฮ้ย บอกเสียงนกร้องดิ
ทุกคน นกร้องเหมือนกับว่าเจออะไรบางอย่าง
เดี๋ยวกูเมื่อวานยังอยู่
ใช่ คือตะขาบตรงนี้นะ
มันอยู่บ่ตะขาบอะ ออกไปหากินแล้ว
ตรงนี้
คือ เราต้องเดินไปแล้วก็ save แรงตัวเองไปนะเพราะว่า เราต้องเก็บแรงไว้ ต่อกรอนกับไอ้โจรป่าคนนั้น
เราซ่อมหนังติ๊กกันใช่ปะ
ทำละนั่นก็ที่ใช้ละ ข้างในนี้มืดมากเลย ในกล้องมันสว่างแม่งจริงๆโคตรมืดเลยทุกคน ต้องขออภัยพี่นะที่บางที ผมหรือว่าเล็กอะพูดคำหยาบเกินไป แต่หน้างานบางทีเรา ควบคุมคำพูดไม่ได้นะ
อารมณ์
บางครั้งอยู่ที่อารมณ์เราพาไปแล้วก็เรา ต้องใช้คำพูดหยาบคายเพื่อ ป้องกันตัวเอง ข่มขู่ให้พวก
มันดูอ่อนโยนถ้าเราพูดดีอะ
ศัตรูกลัว ใช่ถ้าดูพูดอ่อนโยนเกินไปมันทำให้คนอื่นที่ คนที่เล่นงานได้ใจฮะ ได้ยินเสียงเหมือนอะไรจามได้ยินไหม เสียงเหมือนคนจาม
เสียงเหมือนคนกำลังจามหรือว่าไอ
ใช่ งั้นเรารีบไปที่บ้านหลังนั้น ไอ้บ้านหลังนั้น ไป คนนี้เราได้ยินเสียงคนจามดังมาจากข้างหน้าแล้ว วันนี้ผมคุยกับเล็กว่าถ้าเราไม่เจอตัวมันเราจะไม่กลับนะ ตัวทำนะปิดชีพมันเราจะไม่กลับเลย
ล่าตัวมันให้ได้นะ
จนกว่าจะล่าตัวมันได้ ต้องนอนในป่าเราก็ยอม เมื่อวาน เราไม่สนใจมันเพราะว่าเราห่วงชีวิตน้องมากกว่านะ ห่วงกับน้องมันเป็นอะไรไปมากกว่า เลยปล่อยมันหนีไป ไป
ลองบอกที่พี่ดูเลย
ผมขอถ่ายยาวๆไปทุกคนเพราะผมไม่รู้ว่า จะเจอมันที่ไหนยังไง
มันจะดักเลยเราไม่เปล่าไม่รู้
ใช่ ดูซ้ายดูขวามึงดูหน้าดูหลังนะ
หาติ๊กมัน
ไป
เก็บไว้ก่อน
กระสุนอันนี้มีใช่ปะ
นี่ครับ
หินอะ
นี่ครับ
ไป เด็กพกหนังกระติกนะส่วนผมจะพกเป็นมีดนะ เพราะคิดว่า ถ้าคนที่เดินถือหนังกระติกโอเคกว่า คล่องกว่า โอเค คิดว่าใกล้ถึงจุดที่เป็น บ้านร้างละ กระต๊อบร้าง มันใกล้ถึงแล้วเลย ตรงนี้มันเป็นเส้นทางน้ำไหลอ่ะเนี่ย
มี การตัดไม้ไผ่
ไปทำกระต๊อบได้เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน เขาไปทำที่พักหรือเปล่าไม่รู้นะ
ร่องรอยการตัดไม้ไผ่ ซึ่งจะไม่นานนะจะประมาณวันสองวันดูจากสีของใบไผ่ที่มันแห้งอ่ะ เมื่อวานที่เรา เห็น เราได้กลิ่นควันไฟมาก่อนนะทุกคนเมื่อวาน
ผมว่ามันก็กลับมาผมมั่นใจ
มั่นใจใช่ไหม
ยังไงมันกลับมาที่เดิม
ทุกคนเลยบอกว่ามั่นใจยังไงมันต้องกลับมาเพราะว่า อาจจะที่กบดานที่สำคัญของมันก็ได้ตรงนั้นนะ
เพราะมันทำมานี่ตั้งแต่วันนั้นแหละ
มันคงจะตายใจมั้งคิดว่ากูไม่เข้ามาแล้วมั้ง
ใช่ไง
ไปทุกคน นี่เล็กทางนี้ ทางนี้ ถือว่าเรา โชคดีนะมีบุญได้เจอท่านถือศีลนะท่านทรงศีลละ
ใช่
แบบชุดขาวใส่ชุดมันชุดพราหมณ์อ่ะ
เดี๋ยวนะ เราลืมบอกไปว่าตามองไม่เห็นนะ
ใช่ทุกคนจะบอกว่าเขาตาบอดพี่ๆเราถึงบอกนะ
เดี๋ยวชื่อเขาอยู่ที่ไหนวะ
เขาตาบอดนะ
แค่เราสัมผัสเหรอ
น่าใช่เลยมั้ง แต่ก็เบากูคิดว่าน่าใกล้ถึงแล้วเลย กูจะกินควันไฟละ
เออใช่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 
กินควันไฟแล้วควันไฟลอย
เฮ้ยควันไฟลอยมาอีกแล้ว เอาไปเอาไปใกล้ถึงที่แล้ว
กินชัดมาก มันต้องก่อไฟนะเพราะว่ายุงเยอะแล้วก็ อากาศอย่างเงี้ยมันทำให้มันหนาว
ฝนเพิ่งหยุดตก
ใช่
มันเลยต้องก่อไฟเพื่อจะบรรเทาความอุ่น มันเปียกหรือเปล่าไม่รู้ ไปแล้ว
โอเคไปทุกคน พี่ครับ
เจอแล้ว
เราเจอตัวมันละ
มันยังวิ่งไฟอยู่
มันน่ายืนพิงไฟอยู่เพราะว่าตัวจะเปียกหรือเปล่า มันใส่เสื้อลาซูเหมือนเดิมเลยใช่ปะ
ใช่
แต่ว่ามันมีเสื้อผ้าเปลี่ยนแน่เลย
แต่ว่า เสื้อเราจะเอาคืนไหมเราไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเผาทิ้งแม่งเลย
มันใส่ มันใส่ไปแล้วเราจะไม่เอาแล้ว เราจะ ปิดชีพให้ได้วันนี้เตรียมของ
ตั้งกระติก แล้วกูพกมีดเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า มึงอยู่ฝั่งนี้ไปคนเดียวเดี๋ยวกูไปรอข้างหน้าดักอีกทางที่มันจะหนี
จากการเข้าทาง
ใช่มันจะมีทางที่มันจะหนีทางนึงที่ผมไปดักฝั่งนู้นแล้วก็ให้เล็กดักฝั่งนี้ เดี๋ยวกูไปถึงเนี่ยมึงค่อยส่งสัญญาณเขาโจมตีนะ กูอ้อมไปอีกทางนึงกันนะ ทุกคนเดี๋ยวผมไปดักอีกทางนึงนะทุกคน เดี๋ยว ส่งสัญญาณ ให้เล็กแล้วค่อยเข้า จัดการพร้อมกัน ผมคิดว่ามันไม่น่ามีอาวุธนะทุกคน มันไม่น่ามีอาวุธติดตัวไว้ แต่ที่นั่นมีแค่ ไม้ โอเค โอเค ผมมาถึงจุดที่ จะ ดักเล่นงานมัน ต้องจะมันอยู่นั่นใช่ปะ ผมแอบนั่งกอไผ่นะ เดี๋ยวรอเล็กรอสัญญาณเล็กก่อน เล็กอยู่ฝั่งนู้นทุกคน เล็กหลังต้นไม้ใช่ปะ มันจะเข้าไป มันต้องหนีทางนี้ทางนี้ทางหนีมันทางนี้ทุกคนใช่ปะ ทางหนีมัน
เฮ้ย
เล็กจับไว้เล็กจับไว้
เอาเลย
มา เฮ้ยมันจะไปไหนไอ้สัส แทงมันเลย
ทำเนื้อสัวทำเนื้อสัว
จับไว้เล็ก จับไว้จับไว้
ยิงโคยิงก่อนโคยิงมันก่อน
ยิงแม่งยิงเลย
ทำกู
จับไว้ ยิงมายิงมายิงมา ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงอีกทุกคน ผมแทงโดนแขนมันนะ แล้วก็โดนขา
นี่มามึงแทงขากูเหรอฮะ
เฮ้ย เอาเลยเอาเลย เอามันสะสม
อย่าห้ามถ่ายนะ
เออ ได้ตัวมาได้ตัวมาได้ตัวมา ผมดักตรงนี้เมื่อกี้ทุกคนเจอปะ นั่งดักตรงนี้โอเคมันต้องวิ่งมาทางนี้แน่ๆเลยดักรอสองฝั่งเลย เมื่อกี้ไม่ทันนั่งตัวใช่มันอะ เอาเลยเล็ก อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเอาไม้ไผ่ฟาดหัวมันทุกคน เล็กมันนิ่งแมวเล็กมันนิ่งแมวเล็ก มันนิ่งแล้วเล็ก
เอากูเหรอ
มันนิ่งแล้วอ่ะ ทุกคน นี่นะ เราต้องเด็ดขาดนี้ทุกคนบอกเลย ถ้าเราไม่ทำ มันจะทำเราเอง
เมื่อกี้ถ้าเราไม่วางแผนดักมันนะ
มันหนีแบบนี้แล้ว
มันจะขึ้นทางนี้แต่ว่ามึงไปดักมันก่อนแรงมันเยอะมาก
ใช่ เมื่อกี้ถ้าผมไม่ดักฝั่งนี้นะทุกคนไม่งั้นก็วิ่งหนีแบบนี้แน่คนนี้เป็นทางหนีหลักมันเลย ดีที่ผมดักกันสองทางรู้ว่าต้องหนีทางนี้นะจับทางมันทันไง มันมีสติอยู่ปะมันหายใจอยู่ปะ หายใจอยู่นี่
หายใจอยู่
ระวังระวังนะระวังนะ
แม่ตายเหรอ
จัดการเลย มีไฟพอดีเนี่ยเผาแม่งอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก่อให้มันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเผานี้ไปด้วย ที่พักเถื่อนเนี่ย
ทำน้องอาซูเจ็บมากมันทำให้น้องแบบทรมาน น้องคนหนึ่งแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอยู่โดนมันเอาไปทรมาน
เป็นเด็กไร้เดียงสา มันจับมาเพื่อจะเอาสมบัติแค่นั้นน่ะแล้วทำร้ายเด็กขนาดนั้นน่ะ จัดการเลยหัวใจเลย โอเคทุกคนต้องเงี้ยนิ่งไปยัง เมื่อกี้เราเข้ามันที่เพอ
น้องไทยอะ
นิ่งไปยัง
น้องไทย สีแดงเยอะมาก
ใช่เหรอ
น้องไทยไม่ได้เป็นน้องไทย
ทุกคน ไม่อยากจะ มันนิ่งไปยังเล็ก
นี่นะใส่ทั้งตัวแล้ว
ไม่อยากถ่ายพี่ มันจะดู รุนแรงกันไปนะเราไม่อยากจะโดน แบรนด์
เสื้อนี่จะไม่เอานะเราจะไม่เอาละ
จากยู เผาไปกับมันเลย คนมันนิ่งแล้วทุกคนมันนิ่งแล้วใช่ปะ น่าจะไปแล้วทุกคนน่าจะไม่อยู่ กับร่างแล้ววิญญาณอะ มา ก่อไฟใหญ่กว่านี้ จัดการมันละ ทุกคนเราขอจัดการเรื่องร่างมันก่อนคิดว่าคงจะ ปิดชีพมันได้ละ ไม่น่ามีปัญหาละ
ถ้ามึงขึ้นมาได้มึงก็ถือว่าเก่งแล้วแหละ
โดนมันไม่น่ามีคนมีของหรอกเพราะว่าเราแทงมันเข้าไง คือมัน เอาปัญหาเข้าตัวเองนะผมไม่มีใคร อยากทำอย่างนี้นะทุกคนบอกเลย
เนี่ย
แต่มันเป็นคนเริ่มเอง
ผม ต้องการล่ามาให้ได้เลยเนี่ย
และคือสิ่งที่มันรับผิดชอบคือชีวิต
คือพวกมึงอะตายไปก็ไม่มีใครเสียดายหรอก ตายไปให้หมด
ลกปัญหาลกโลก คนขอเติมไฟกองยาวนี้นะถ้าจะจัดการร่างมัน โอเค
เผาคู่กับฟืนนี่แหละ
แล้วอย่างเงี้ยเผาหรือว่าอย่างเงี้ยหรือว่าแค่ฟืนมาเผาพอ
เผาแค่ฟืนตัวมันเพราะมันเผาบ้านไม่ต้องเผา
โอเคทุกคน ตอนนี้ผมเลยก็จัดการร่างของไอ้ โจร กระจอกกันผมเรียกว่าโจรกระจอกเลยทำร้ายเด็กอะ
เราไม่ถ่ายนะ มันเป็นภาพที่ไม่น่าถ่ายแล้วมันอาจจะแบบโดนปิดกั้น เรื่องกฎของความรุนแรงใช่
โดนช่องบินได้ง่าย แล้วก็ ตอนนี้ เราจัดการทั้งเสื้อทั้งอะไรหมด เสื้อที่มันเอาของน้องมาลาสูไปแล้วก็ไม่เอานะเพราะว่าคิดว่าเป็นพวก
ผมจะให้น้องตัวใหม่ผมมีอีก
ไม่อยากให้เป็นเสนียดกับน้องนะ
ใช่ ผมจะให้น้องตัวใหม่ดูว่าน้องจะดีใจแค่ไหนแล้วน้องซื้อตัวใหม่นะ
เพราะว่า ใช่ โอเคทุกคน ก็ถือว่าเรา คุ้มค่ากับการเดินทางมา 4-5 ชั่วโมงนะ เพื่อมาตามล่าตัวมัน
ผมรู้แล้ว
นั่งพักก่อนไหม
ผมไม่ยอมปล่อยแน่เอาให้มัน ให้ตายไปข้าง แต่แรงมันเยอะมากนะถ้าไม่ดักสองทางนี้
ใช่ก็คือตอนที่เราวิ่งสวนผมก็โดนถีบนะทุกคนนะกระโดดถีบแบบจังๆเลยให้มันแบบล้มให้ได้อะ
เอาไม่อยู่ ใช่ วิ่งเลยมันคิดว่าเรามาคนเดียวไง มันเลยสู้ได้พอมันสู้ได้ปุ๊บมันก็เลยชิ่งออกมาสุดท้ายมันไม่รู้ว่าไอ้ใหญ่ดักอยู่นะสวนกลับไป
ดีนะที่จะวางแผนสองทางไม่งั้นเสียเปรียบอีกไม่งั้นมันวิ่งทางนี้ก็หนีตามไม่ทันอีกเพราะว่าป่าแถวนี้มันชำนาญมากกว่าเรานะ
มันมีทางออกไง ใช่
มันรู้ที่รู้เส้นทางรู้ทางข้างใน
ต้องบอกว่าเมื่อกี้แรงสู้ไม่ได้เลยโอ้แต่มันเวี่ยงออกเลย จริงๆมันนะมันยังมันทนได้นะมันทน ได้ลูกหนังสติ๊กอะ พักก่อนแล้วกัน
เอาตรงนะ คนป่ารู้เรื่องนี้แล้วปุ๊บต้องดีใจมาก แล้วก็ตอนเนี้ยอยากให้น้องลาซู อย่างเงี้ย เลิกกลัว หายกลัวแต่ว่าต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นอย่าให้ไปไหนคนเดียวอีก
ใช่
ในป่าลึกนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเห็นไหมสุดท้ายก็พลาดเหมือนเดิม เพราะว่าในป่ามันไว้ใจใครไม่ได้จริงๆน้องลาซูโดนล่อก็ได้ไม่แน่นะ อาจคิดว่าเป็นคนดีหรือเปล่า ไอ้โจรป่านะ
ใช่
สุดท้ายมันก็ไม่หวังดีกับน้อง ดีที่ พระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเขาคุ้มครองน้องแล้วก็ช่วยเรา ตามหาตัวมันเจอแล้วก็ยังที่สำคัญท่านที่ถือศีลท่านทรงศีลเหรอ
อืม
ที่มาให้พรเราแล้วทำให้เราแบบว่า ยังไงนะ สู้มันไหว ให้พรเราเจอตัวมันขอบคุณมากจริงนะ เดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งแล้วค่อยเดินทางกันต่อทุกคนเพราะว่า เหนื่อยมากกว่าจะจัดการร่างมันเสร็จนะ
สบายใจแล้วไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องกังวลแล้ว
อย่างน้อยก็ ไม่ต้องกลัวจะทำลายใครต่อ แต่ ที่สำคัญเราไม่รู้ว่าจะมีใครหรือเปล่าที่คิด โง่ๆอย่างนี้แบบมันอีกคิดแบบบ้าคิดเรื่องไม่ดีแบบมันอีก แล้ววันก่อนผมไปที่ บ้านน้องลิ้นดำนะทุกคน เพื่อนๆกันแท้ๆทรยศกันเองทุกคนคิดเอา คือโดนเพื่อนหักหลังพี่ที่ผมลงคลิปไปช่องพี่แพทV2พี่ไปดูกันได้นะ เดินป่าคือตัวเองคิดว่าเพื่อนจะมาพาเดินป่าล่าสัตว์เล็กๆทั่วไปที่ไหนได้ เพื่อนนั่นแหละเป็นตัวพาที่จะพา
แบ่งของไม่เท่ากัน
ใช่
เหตุการณ์มันเหมือนกับน้องลาซูที่เคยโดนกับเพื่อนเลย โดนเพื่อนทำร้ายอะไรปะ
แล้วเพื่อนพาจะไปขโมยของคนอื่นแต่เขาไม่ยอมทำไง
อืม
เขาเลยโดนเพื่อนจับมาไว้หน้าบ้านน้องลิ้นดำนั่นแหละเรียบร้อยเลย
น้องกลัวกลัว
ใช่พอไม่อยากทำไม่ดีไงสุดท้ายไม่ร่วมมือเพื่อนเพื่อนก็เลยจัดการซะ มัดไว้ไม่ให้ไปด้วย
โอเค
โอเคทุกคน เราขอปิดคลิปไปขอเดินทางกลับบ้านก่อนแล้วก็ไปบอกเขาดีกับบาลูอีกทีนะแต่ว่าเขาดูว่าจะไปทันหรือเปล่าเพราะนี้ก็เย็นมากอะ4 โมงกว่าจะ5 โมงแล้วมั้งไง
แค่นี้ก็ได้มั้ยเหนื่อยแล้ว
โอเคขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ support เราทุกคนนะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุ้มครองเรามาตั้งแต่เริ่มเดินทางขอบคุณท่านทรงศิลป์ที่ให้พรเราไป สาธุสาธุสาธุกลับบ้านกันทุกคน